สวัสดีค่ะ วันนี้สาวๆที่หน้ากลมนะคะ ช่างขวัญก็เอาทรงผมนี้มาฝากเลยนะคะ สไลด์ไล่ระดับกรอบหน้าสร้าง layer นะคะ วันนี้นางแบบของเราเนี่ยเป็นคนชอบมัดผมนะคะ ช่างขวัญก็เลยจะไม่เอา layer ขึ้นไปสูงนะคะ เพราะว่าต้องบอกไว้ก่อนนะคะว่า layer ที่สูงๆนะคะ เป็นแนวทรงผมที่เหมาะสำหรับสาวๆที่เซ็ตผมเองบ่อยๆนะคะ คนที่เซ็ตผมเป็นอันเนี้ยสามารถตัด layer สูงๆได้เลย เพราะว่าแนวทรง layer สูงๆเนี่ยเหมาะสำหรับแนวทรงที่จะต้องเซ็ตมันถึงจะสวยกว่านะคะ เพราะฉะนั้นสาวๆคนไหนที่ หนึ่ง ไม่ค่อยมีเวลา สอง ทำงานชอบมัดผมนะคะอ่าแนวทรง layer ต่ำๆเนี่ยก็จะเหมาะมากกว่า เพราะว่าเป็นทรงที่ไม่ต้องเซ็ตเยอะ หรือว่าเป็นทรงที่เวลาไม่ได้เซ็ตเนี่ย ก็ สวยก็คือมัดแล้วสวยนั่นเองนะคะ แนวทรง layer ที่ไม่สูงนะคะ เวลาที่มัดผมเนี่ยปลายผมจะไม่บาง ปลายผมจะออกหนาๆหน่อยนะคะ เป็นฐานทรงตัว U นะคะ หรือว่าตัว V ก็ได้ แต่เราจะไม่เน้นให้ปลายผมบางเนาะ เพราะฉะนั้นเหมาะมากๆสำหรับสาวๆที่มีแก้ม แล้วก็ไม่ชอบตัดข้างหน้าสั้นมาก ชอบมัดผมนะคะ เวลาทำงานต้องมัดผมนะคะ ทรงแนวเนี้ยก็จะเหมาะนะคะ แต่ถ้าสาวๆคนไหนที่ชอบม้วนรอน ชอบม้วนเกลียว ชอบเซ็ตผมเองเป็นประจำอยู่แล้ว อันเนี้ยก็สามารถตัดแนวทรง สูงๆ layer สูงๆได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นแนวทรง butterfly wolf cut นะคะ หรือว่าการสไลด์สูงๆเนี่ย ก็คือแนวทรง layer สูงๆนั่นเองนะคะเนาะก็เป็นทรงที่เหมาะสำหรับสาวๆที่เซ็ตผมเองอยู่แล้วนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะ ความยาวในวันนี้เนี่ยก็จะเป็นความยาวที่เลยบ่ามาประมาณ สอง นิ้วนะคะ ไม่เกิน สาม นิ้วเนาะทรงแนวนี้ก็ยังมัดได้นั่นเองนะคะ วันนี้นางแบบของเราเนี่ยก็มีเนื้อผมที่ค่อนข้างเบา แล้วก็มีความฟูนะคะ นิดหน่อยเนาะเหมาะมากๆเลยนะคะ ที่จะใช้เซรั่มขวดสีม่วงเนาะถ้าใครที่ผมคล้ายๆนางแบบของเรานะคะ ผมเบา ผมมีความฟู อันเนี้ยช่างขวัญแนะนำให้ใช้เซรั่มขวดสีม่วงขวดนี้เลย ใส่ไปเลย หนึ่งถึงสอง หยดนะคะ จะช่วยให้ผมของเราเนี่ยนุ่มแล้วก็ฉัดจัดทรงได้ง่ายขึ้น รวมไปถึงใช้เป็นประจำเนี่ยก็จะทำให้ผมของเราเนี่ยมีน้ำหนักมากขึ้นนะคะ สังเกตว่าเราแค่ใส่เซรั่มแล้วก็เนี่ยจับๆแบบนี้นะคะ ก็จะช่วยให้ลดเนื้ออ่าเขาเรียกว่าลดความฟูของเนื้อผมนั่นเอง ก็จะเหมาะมากๆเลยนะคะสำหรับสาวๆที่ผมเบาเนาะใส่แล้วก็จะแลดูมีผมอ่าที่หนักขึ้นนะคะ เพราะว่าเซรั่มเนี่ยก็จะช่วยให้ผมเนี่ยมัน soft ลงมานะคะ ช่วยให้ผมที่ฟูเนี่ยมัน soft ลงมานะทุกคน เพราะฉะนั้นสาวๆที่ผมเบาผมฟูนะคะ ไม่รู้จะใช้ตัวไหนเนี่ย ขอแนะนำเป็นตัวนี้เลยเนาะแค่หนึ่งร้อยบาทนะคะ ใช้ยาวๆไปเลยนะ สามสิบห้ามิลลิลิตร นะคะทุกคน เวลาที่เราเซตทรงแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ซึ่งวันนี้นางแบบของเราเนี่ยเป็นสาวหน้ากลมเนาะผู้สาวหน้ากลมน้องน่ารักจังนะคะ ก็ขอบคุณนางแบบมากๆเลยนะคะ ที่อนุญาตให้ช่างขวัญทำคลิปสั้นๆมาฝากทุกคนนะ เซตเสร็จแล้วก็สามารถใส่อีกหนึ่งหยดได้เลยนะคะ ช่วยล็อกทรงนะคะ แล้วก็ช่วยให้ผมของเราเนี่ยนุ่มลื่นมีน้ำหนักเนาะ ไม่ต้องกลัวผมแห้งเสียผมแตกปลายถ้าเรามีขวดนี้นะคะ ทำให้เราเซตทรงเองอยู่ที่บ้านบ่อยๆได้นะคะ โดยที่ไม่ต้องกลัวผมแห้งผมเสียนั่นเอง ช่างขวัญใช้เองเป็นประจำเลยนะคะ เพราะว่าเซต อ่า เพราะว่าเป็นคนเซตผมบ่อยนะคะทุกคน แทบจะทุกวันเลยก็ว่าได้เนาะ เพราะว่าเป็นคนผมเบาผมฟูนั่นเองนะคะ แต่ว่าด้วยปัจจุบันเนี่ยช่างขวัญก็มีการใช้ทรีทเมนต์สปาเนาะ ทรีทเมนต์เคราตินนะคะ หมักหลังสระแทนครีมนวด เดี๋ยวนี้ไม่ได้ใช้ครีมนวดเลยนะคะ ใช้ทรีทเมนต์แทนไปเลย ทำให้เดี๋ยวนี้ทุกวันนี้ดูมีผมที่แบบมีน้ำหนักมากขึ้นนะคะ ยิ่งถ้าแบบอยากให้ผมดูแบบมีน้ำหนักเลย อันเนี้ยใส่ใส่เซรั่มเสร็จแล้วก็หนีบ หนีบด้วยตัวเราเองนิดหน่อยแค่นั้นนะคะ ก็ดูเป็นผมแบบตรงมีน้ำหนักเลยนะคะ วันไหนอยากทำเกลียวก็แค่ม้วนรอนม้วนเกลียวเนาะ เสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะทุกคน น่ารักมากๆเลยนะคะ สำหรับสาวๆที่มีแก้มกลมๆ แล้วก็เป็นคนชอบมัดผมนะคะ ก็ต้องทรงนี้เลยนะ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์คลิปให้ช่างขวัญด้วยนะคะ ช่วงนี้อาจจะเห็นคลิปน้อยลงเนาะ เพราะว่าช่างขวัญปวดตาอยู่นะคะทุกคน ทำได้แค่วันละคลิปเองนะคะ เสร็จแล้วนี่เลย น่ารักมากๆเลยนะ ขอบคุณนะคะ ฝากกดแชร์ด้วยนะ ขอบคุณค่ะ